เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ มีเป็นเนื้อโลชั่นหยดเข้าไปทำให้ผิวชุ่มชื้นนั่นเองนะคะทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะแล้ว มีหลายประเทศของว่านหางจระเข้นะคะ เป็นมะเขือเทศนะคะ คือแบบดีมากนะคะตัวนี้ คือถ้าให้เลือก2ตัวนี้นะคะ ชอบใช้ตัวไหนมากกว่า ก็เลือกมะเขือเทศนะคะ อย่าลืมตื่นขึ้นมาทำสิ่งที่ตัวเองชอบก่อนที่จะไม่ได้ทำอะไรนะ ทำสิ่งในวันนี้ให้ดีที่สุดจะดีกว่านะทุกคน ก็ สวัสดีค่ะ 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 เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ สบายดีไหมอะหรือว่าแบบเหนื่อยอะไรอย่างนี้บ้างไหม โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เรามาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวปอจะดูแลสุขภาพทุกคน แล้วก็ทำให้ทุกคนสดใสขึ้นมาเองนะคะ โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวปอจะ บำรุงผิวหน้าให้ทุกคนกันก่อนเลยนะคะ ก็ ตัวนี้นะคะ เราใช้เป็นวาสลีนนะคะ นี่ทุกคนดูตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นผิวใช่ไหมคะ เป็นผิวใช่ไหม มันเป็นผิวนะคะ แล้วก็ มีเป็นเนื้อโลชั่นหยดเข้าไปทำให้ผิวชุ่มชื้นนั่นเองนะคะ ทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ เราจะมาทาทุกคนกันนะคะ นี่นะแล้ว กลิ่นคือแบบหอมมากนะคะทุกคน ได้เลยนะ โอเค มีใครอยากให้ปอตัดหน้าไม้ไหม คือหน้ามาปอมันแบบ มันตัดสั้นไปนิดนึง แล้วพอแบบเวลาหน้ามาจะจัดทรงใช่ปะมันก็เลยขึ้นไปแบบ มันเลยแบบรู้สึกแปลกๆและคือต้องถ่ายคลิป ASMR แล้วก็เลยแบบ โอเคส่งนี้แหละเพื่อมันจะสุดปังขึ้นมาแล้วเราจะตัดมาให้กับทุกๆคนเลยนะคะ เอาสั้นกว่านี้ไหมอะ สั้นกว่านี้นิดนึงใช่ไหมคะโอเคประมาณนี้นึงนะ ทำมาเลยนะคะแล้วก็ตัดเลยนะตัดเลยนะ คือจะมันเสียนะ เดี๋ยว ก็มันก็ของยาวแล้วค่ะโอเคแล้วก็ตัดเลยนะ โอเคนะ นี่นะตัดเล็มๆไหม สวยมากเลยค่ะยังไม่ทุกคนแต่แบบ หน้ามาสวยก็พอนะคะ อันนี้คือโลชั่นนะแบบชุ่มชื้นมากติดมือเลยอะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์หรืออะไรนะคะทุกคน ต่อมานะปอก็จะมาให้ทุกคนดูนมตัวของปอนั่นเอง อันนี้ก็จะแบบ มีหลายประเทศเลยนะ มันทั่วโลกสิมีทั่วโลกเลย อันนี้ซื้อมาประมาณ100 กว่าบาทนะทุกคน200ป่าวะจำไม่ได้อันนี้ซื้อมานานมากแต่ว่าสภาพก็ยังดีอยู่นะคะ เห็นป่าวว่าแบบมันบินได้เยอะเลย เห็นไหมแบบ สวยมากคือแบบงานดีงานละเอียดมากนะคะ แล้วก็ประเทศที่ตัวเล็กๆนะอันนี้ก็คือแบบอ่านออกอยู่นะคะ แล้วก็ตัวหนังสือคือแบบเยี่ยมสวยมาก โอเค แล้วก็ นี่เรามีผลิตภัณฑ์2ผลิตภัณฑ์ อันนี้เป็น ที่ทาหน้าสำหรับก่อนนอนเลยโดยเฉพาะนะคะก็จะมีเป็นแบบสูตร เป็นของว่านหางจระเข้นะคะ อันนี้คือปอใช้บ่อยนะคะนอกจากจะแบบทาหน้าบำรุงหน้าได้แล้วอะคือก็สามารถทาบำรุงพวกผิวบริเวณมือได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะจะเป็น มะเขือเทศนะคะอันนี้เป็น อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ คือแบบดีมากนะคะ ตัวนี้ คือถ้าให้เลือก2ตัวนี้นะคะ ชอบใช้ตัวไหนมากกว่า ก็เลือกมะเขือเทศนะคะ เพราะว่าไม่รู้สิมะเขือเทศมันแบบข้างในเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีใสนะปอชอบอะไรที่มันมีสีด้วย แล้วถามว่าอะไรใช้ดีกว่ากันคือมันเท่ากันเลยนะคะ แล้วก็ใช้ดีทั้งคู่เลยนะคะทุกคน ชอบตรงนี้มากอะมันน่ารักอะดูเห็นไหม เป็นตัวการ์ตูนประมาณนี้เลย นี่นะคะ เห็นปะเป็นลายเส้นประมาณนี้ ซึ่ง ขายหัวเราะแบบเล่นใหม่นะคะปอไม่ได้เอามารีวิวให้ทุกคนดู เห็นปะว่าแบบลายเส้นอันเก่าจะประมาณนี้เลย อันนี้คือของเก่าจริงๆนะคะ อีกเล่มหนึ่งเห็นไหมข้างหลังจะเป็นแบบนี้ แบบตัวต่อไปก็คือ แล้วก็มีเป็นอันนี้เห็นไหมน่ารักเนาะชอบแบบอันนี้คือ12 บาทเหมือนกันนะคะ จ่ายตังค์ตรงนี้เลย แล้วก็อันนี้จะตำหนิมานิดนึงนะ เพราะมันเก่ามากแล้ว แล้วก็จะมีโฆษณา เห็นไหม มีโฆษณาแบบนี้ด้วย อันนี้คือ <laughs> ไม่รู้อะ มองไม่เคยกินนะคะ แล้วก็เราจะมารีวิวเป็น สีช็อกอันนี้นะคะ อันนี้คือใช้ตั้งแต่แบบป.4 เลยใช่ไหม ใช้ตั้งแต่ป.4 เลยเว้ยทุกคน แล้วคือแบบใช้นานมาก สีข้างในก็คือหักนะคะ อันนี้คือต้องเปิดเบาๆหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะสีร่วง เปิดมาหลายทีแล้วอะ ขอโทษค่ะ ร่วงจริงๆด้วย สีขาวก็คือแบบใช้บ่อยนะคะ เพราะว่าสีขาวคือแบบมันเป็นสีที่ทำให้ทุกสีอะ กลมกลืนกันนะคะทุกคน นี่แล้วก็ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ โอเค แล้วก็ <laughs> อีกอันนึงที่เราจะมาให้ทุกคนดู เป็นอันนี้ คืออันนี้ค่ะทุกคน มันเป็นอันที่เราได้มาจากกินคุกกี้ แล้วมันเป็นกล่องใส่คุกกี้ แล้วแบบมันน่ารักอะ แล้วแบบมันสวยอะ มันสวยมาก แล้วก็แบบเสียงดีมากเลยนะทุกคน ไม่มีกลิ่นคุกกี้ติดแล้วนะ เพราะว่าปอล้างออกไปหมดแล้วนะ คือชอบมากอะตอนแรกว่าแบบจะเอาอันเนี้ยไปทำเป็นเสียงเพราะเสียงมันน่ารักมาก คือทำไปคือเสียงนี้เคยทำไปอยู่ในแบบ40 Trigger in Bathroom ก็ไปดูกันได้นะคะทุกคน แล้วก็นี่ยาหม่องนะคะ ยาหม่องไม่ใช่ตาถ้วยทอง นะคะ อันนี้เป็น สมุนไพรนะคะ แต่ก็เป็นคล้ายๆยาหม่อง อันนี้คือ เป็นบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ นี่เราก็จะมาเปิดให้คนดูนี่ กลิ่นคือหอมมาก คือใครที่ไม่เชื่อจุลองดม ดมผ่านกล้องก็ได้ ลองดูเห็นไหม อันนี้คือแบบแกมันใช้เจ้าหมดแล้วมันดีจริงนะคะ แต่ว่าคนก็ถามว่าสปอนเซอร์เขาไม่มีสปอนเซอร์ ไม่มีสปอนเซอร์ค่ะ หอมมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะที่ปอเคยเอามาขอให้ทุกคนดูเหมือนกัน ก็จะมีเป็น เห็นไหม เป็นกล่องสีดำนะคะ อันนี้เป็นไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไร เพราะว่าปอไม่กล้าเปิดเสียงดังอะเดี๋ยวมันเสียงดัง แต่เดี๋ยวจะลองเปิดดู นี่เห็นไหมทุกคน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นตัวเองไหม เห็นไหมคะ โอเค แล้วก็นี่เดี๋ยวปอจะมาไหนๆปอเปิดมาแล้วเนาะ เสียงก็ไม่ดัง เดี๋ยวปอจะมาแต่งหน้าให้ทุกคนนั่นเอง โอเค เราทุกคนชอบสีอะไรอะ มีอยู่3สีนะคะ มีเป็นสีส้มสีอ่อนนะคะ สีดำ ทุกคนชอบสีอะไรคะ แต่ปอเลือกไม่ถูกใจป่ะเนี่ย คิดถูกงั้นเดี๋ยวปอเลือกให้เลยไหมอะ หรือว่า เอาทั้ง3สีเลย ไหมคะ โอเค เขาให้ทาตรงนี้หรือเปล่า คือปอไม่เคยทาเว้ย แล้วแบบอยู่ๆก็เปิด โอเค แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นฝั่งนี้บ้างอะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ สีดำ เราปอถูจริงๆนะ เราไม่รู้อ่ะ แต่แม่ด่าเปล่า ไม่ด่า ข้างบนจุ๊บ แล้วก็ตรงนี้ด้วย โอเค เสียงดังไหมขอโทษค่ะ เสียงดังไหม แต่คือเสียงอันนี้ดีอยู่นะ ข้างหลังจะเป็นแบบ ทุกคนคือแบบ พอไหมอะคือว่าไง แล้วก็อันนี้ปอก็เคยถ่ายในคลิป ASMR 30 trigger คือปอบ่นตัวเองเยอะมาก โอเคก็อันนี้เคยถ่ายใน ASMR 30 trigger นะคะ อันนี้เป็นนาฬิกานั่นเอง ข้างหลังนะคะ อันนี้มันไม่เดินแล้วนี่นะ มันไม่เดินแล้วนะคะ เห็นไหม ถ่านก็ไม่ใส่นี่ก่อน ข้างหลังมีแบบเป็นเหมือนลูกบิดนะคะ ให้บิด ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะเดี๋ยวลอง แล้วก็จะมารีวิวเป็นอันนี้ เป็นลิปสติกนั่นเองทุกคนคือน่ารักมาก ลิปสติกอันนี้คือเป็นของที่ญาติให้ <laughs> เป็นของที่ญาติให้มานะคะทุกคน แล้วทุกคนก็จะแบบสีอะเข้มมากก็คือลองมาทาเล่นอยู่ <laughs> คือสีแบบเข้มมากนะคะ ลองทาดูไหมทาดูนะ สวยมากค่ะทุกคน ทุกคนเข้ากับปากแบบแซ่บๆไหมเนี่ย โอเคค่ะ อันนี้เป็นยี่ห้อ Maybelline New York เคยดูใน The Face ไหม ชอบแบบ Maybelline New York ทำหน้าสวยๆ Maybelline New York นะทุกคนแบบแพ็กเกจสวยมาก แล้วก็ อันนี้นะคะก็จะเป็น อันนี้เป็นทาบำรุงปาก ที่จริงเขาให้ทาตัวนี้ก่อน ไม่เป็นไรหรอก นอกจากจะทาบำรุงปากนะคะ ยังสามารถทาแบบบริเวณใต้ตานะคะสำหรับใครที่ขอบตาดำอย่างเงี้ย มันจะมีอีกสูตรหนึ่งนะ ไม่ใช่สูตรนี้ อันนี้เป็นบำรุงปากโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ข้างในเป็นแบบนี้ อันนี้คือยังใช้ไม่หมด คือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งอะเอาไปเชียงรายเว้ย แล้วก็ คือ ไอ้ตรงเนี้ยมันแบบมันคว้านอะแล้วมันก็เสียไปเยอะมากเดี๋ยวปอจะทาให้ทุกคนนะ เพราะว่าอันนี้คือดีมาก ปากแบบชุ่มชื้นจริงนะคะ เราจะมาทากัน ได้เลยค่ะ แล้วก็เราจะปิดท้ายนะคะด้วย นี่ ปิดท้ายยังไงเหรอคะ ก็ จะมารีวิวไงคะ รีวิว แล้วก็จะเขียนสมัครรายชื่อ สลักรายชื่อ สลักรายชื่อปอลงไปที่หน้าทุกคน กลิ่นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กลิ่นแต่ว่า อย่าไปหาดมนะคะ เราจะเขียนเลยนะ แล้วก็มีอีกหัวหนึ่ง อันนี้เห็นไหม อันนี้จะใหญ่กว่า แต่ว่าถ้าสะดวกใช้อะปอจะสะดวกใช้แบบด้านเล็กมากกว่า โอเค <laughs> อุตส่าห์ทำดีมาตั้งนานที่จริงปอไม่ได้เขียนจริงหรอก โอเค ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปปอด้วยนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายแล้วทุกคนอย่าลืมล้างมือทำความสะอาดทุกครั้งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเนาะโควิดทำร้ายเราแบบนี้ได้ยังไง โรงเรียนก็แบบ เศร้าอยู่บ้านมาแบบ3 เดือนแล้ว อันนี้ก็เป็นเจลล้างมือนะคะ เดี๋ยวปอจะบีบให้ทุกคนไปทานะคะสำหรับทุกคนก็ใครจะเข้านอนก็ทา อันนี้คือแบบอัดแน่นจริง เดี๋ยวปอทาด้วยนะ ขอให้ทุกคนด้วย เย็นนะคะ ชอบอะชอบใช้เจลล้างมืออย่างเงี้ยแหละเพราะว่าแบบทาแล้วมันดู เย็นมือนะคะ เย็นมือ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  ก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคน นอนหลับสบายนะคะ นอนหลับพักผ่อนอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมตื่นขึ้นมาทำสิ่งที่ตัวเองชอบก่อนที่จะไม่ได้ทำอะไรนะทำสิ่งในวันนี้ให้ดีที่สุดจะดีกว่านะทุกคน ก็ ยำยำยำคือ ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ก็ ทำไมไม่ปิดคลิปล่ะคะ ปิดไปแล้วจริงๆด้วย <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปปอนะคะ ปอพยายามทำคลิปแต่ละคลิปเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานเลย ก็ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย